เปลี่ยนเป็นรักกันได้ไหมเธอ เปลี่ยนให้ฉันเป็นแฟนเธอได้หรือเปล่า ไม่อยากเดินเงาเงา มีเธอแล้วมันอุ่นหัวใจ เปลี่ยนเป็นคู่ใจกันดีกว่า
ไม่ได้ยังไงฉันน่ารักจะตายไปเธอคงจะมีใครต่อใครที่แอบชอบเธอเหมือนฉันเพลอเธอไปแล้วเธอคือของฉันแต่ความจริงนั้นนั่นคือความฝัน ลมลมแรงแรง ให้ลงได้ยังไงฉันน่ารักจะตายไปเธอคงจะมีใครต่อใครที่แอบชอบเธอคือฉันเธอไปแล้วเธอคือของฉันแต่ความจริงนั้นนั่นคือความฝัน ลมลมไหลไหลเรื่อยไป
เพื่อนๆช่องคณะศิลป์เขา วันนี้เราจะมา รีวิวลิปสติกจะใช้เย็นนี้นะใช้ Mix and Match เปลี่ยนชุดกลายเป็นชุด สไตล์ญี่ปุ่น ไปงานบวชกันนะคะเพื่อนๆ มีลิปสติกนะที่เราใช้มากสุดก็คืออันที่หนึ่งก็คือ อันนี้เลยค่ะเพื่อนแต่ ได้มา กันนะคะเพื่อน ให้ดูอัน อันที่ เนี่ยตัวตัวสอนร่องหมดแล้วค่ะแล้วก็พี่หนุ่มลืมดูด้วยนะ พี่ดูพี่เพนลืมเข้ามาดูด้วยนะ ช่องฮันทีระดับเขาแล้วก็พี่พงษ์ด้วยนะ เพราะว่าพี่เพชรก็เป็นทีมงานของหนูแล้วก็พี่โหนด้วยแล้วก็พี่รุน พี่แชมป์แล้วก็ พี่น้องถึงเขาบวชแล้วก็ ให้พี่โหนทำแทนนะ แล้วก็พี่ต้อม ด้วยนะแล้วก็ มีทั้งหมดหกคนนะคะในทีมงานพี่มีใครบ้างมีพี่โน มีพี่แชมป์พี่เพชร พี่ลุพี่รูนพี่น้อย พี่น้อยแล้วก็พี่ต้อมด้วยนะ คนในหกคนนี้นะคะเพื่อนที่เป็นทีมงานของพี่นะ แต่รอไปรอเวลาก่อนนะคะเดี๋ยวเปิดตัวทีมงานให้ดูเนาะ นี่ให้ดูที่ตีนี้เลย เดี๋ยวหมุนให้ดูเลย เป็นสีชมพูค่ะเพื่อนแบบเนี้ย แบบเหมือนคล้ายๆเหมือนหลอดอะเพื่อน อีกตัวที่ซื้อใหม่จากหน้าโรงงานนะคะเพื่อนอันละสิบกว่าบาทนะ อันเป็นที่ติดมันนะคะเพื่อนเดี๋ยวดูก่อนนะจะใช้ที่ติดอันไหน มันก็หอมเหมือนกันนะคะเพื่อน เนาะ อันนี้เป็นลิปสติกใหม่ที่สั่งมานะคะลิปสติกเย็นนะ เป็นแบบเย็นทาปากจะอมชมพูมากเลยนะคะเพื่อนแนะนำ อ่ะสามสิบเก้าบาทได้มั้งคะเพื่อนๆลองใช้แล้วเนาะ พี่เอาลองใช้แล้วนะ อันนี้ที่สั่งมาเหมือนกันค่ะเพื่อน เป็นสีชมพูแบบเข้มแบบวิเอ็มแม็กแต่งตัวแบบเนี้ย แนวหวานแซ่บๆได้เลยนะคะเพื่อนๆที่แต่งตัวแนวนั้นไม่ค่อยได้นะถ้าแต่งตัวแนวหวานนะคะเพื่อน แต่จริงใส่ยาก็เยอะอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆพี่หน่อยอย่าลืมเจอดินนี้ในงานบวชรุ่นพี่ก่อนจะทารุ่นพี่เพชรนะ ถ้าเพื่อนพี่เพชรมาดูอย่าลืมมาดูกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะแล้วก็ พี่หนวดเตรียมตัวเป็นยูทูบเบอร์เลยกับหนูด้วยนะหนูจะสอนให้ทำคลิปยูทูบให้เต็มที่เลยพี่ได้ลองฝึกทำงานใหม่ๆลองทำงานใหม่ๆเดี๋ยวหนูสอนแน่นอน เชื่อหนูทำได้พี่หนูยังไงก็ทำได้อยู่แล้ว คนเชื่อใจพี่ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วล่ะ ตั้งแต่ของเรา ได้เป็นคู่หูคู่สหายตั้งแต่เด็กไง เป็นคู่จิ้นตั้งแต่เด็กไงล่ะ พ่อแม่เชื่อใจพี่นะหนูจะช่วยให้ให้อาเปียหนูให้อาเปียเชื่อใจพี่เอง ไม่ต้องเป็นห่วงนะไม่ต้องเครียด เดี๋ยวหนูจะช่วยพี่ด้วยวิธีทำ ยูทูบ เนี่ยแหละ นะคะเพื่อนป้าต๊อกอย่าลืมไปดูด้วยนะคะเพราะว่า หนูอุ้ยพี่พี่เอ๋ยอย่าลืมไปดูด้วยนะ แล้วก็เพื่อนพี่น้องอยู่ในโอกาสจะทารามอย่าลืมไปดูนะคะคุณมโนคะหนูทำยูทูบเบอร์ได้ เกือบ สี่พัน subscribe แล้วนะคะแล้วก็ช่องใหม่ได้ห้าร้อย subscribe คนแล้วนะคะเพื่อนๆคุณรถอย่าลืมไปดูด้วยนะคะคุณปูคุณนรพรคุณดวงใจ อย่าลืมดูนะคะครูก้าคุณน้ำหนึ่ง ครูแบงค์ครูกีหนูคิดถึงค่ะอยากเจอครูค่ะ เพื่อนๆกับจะฮารามอย่าลืมไปดูด้วยนะ พวกเรากลุ่มแก๊งผู้หญิงกลุ่มใหม่ตั้งชื่อว่า กลุ่ม แก๊งเซเลอร์มูน สาวน้อยคิดต้อนค่ะเพื่อน เปเปอร์เมดค่ะ ประกาศให้รับรู้นะพี่หวานหนูตั้งชื่อให้กับรุ่นพี่นะตั้งชื่อแก๊งให้กับพวกเราใหม่นะเพราะหนูเป็นลูกน้องไงคะ พี่หนูรักพี่มากมากมากเลยนะ รักเป็นในดวงใจเลยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ใครที่ทาครีมมาอาบน้ำมาเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยว ยังทำเบรกไปกินก๋วยเตี๋ยวทำเองนะ อย่าลืมกดไลค์แชร์คลิปนี้ด้วยนะคะไปเจอกันที่งานบวชนะคะอย่าไปถ่ายให้ดูด้วยนะ ไปนะ เดี๋ยวเจอคลิปใหม่ค่ะไปแล้วนะบ๊ายบาย เป็นมูที่ต้นเป็นพันแกเอง ทูไลท์